เกมเนี้ยผมเล่นมาเป็นสิบสิบปี ผมยังไม่เคยทำได้อย่างนี้เลยเนี่ยผมยึดได้ทุกเมืองแล้ว เหลือเมืองสุดท้ายแล้ว ผมขอถ่ายไว้หน่อย ผมเล่นมาตั้งแต่ปตรีอ่ะ ที่เล่นเล่นมาตั้งแต่ปวชอ่ะ เอ้ยปตรีดิ เออเล่นมาตั้งแต่ยังไม่จบปตรีอ่ะ โอ้โห ผมไม่เคยอย่างเงี้ยผมก็โอ้โหแพ้คอมตลอดเนี่ยผมยึดมาได้ทุกเมืองละ โอ้โหเนี่ยผม เหลือเมืองสุดท้ายผมละ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเมืองเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เมืองเนี้ยเมืองสุดท้ายแล้ว ถ้าผมชนะเมืองนี้คือน็อกเลย จะเป็นไงจะมาดูกัน ขอถ่ายไว้หน่อยเด้อ เล่นมาสิบสิบยี่สิบปีแล้วยังไม่เคยได้อย่างนี้นะ เกมอะไร สี่ นะ นี่นะ เออ เออน้อย นี่ มันไม่จับภาพ สี่อะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่เกมเนี้ย โคตรเก่าอ่ะ เล่นมากี่ปีแล้วเนี่ยมาลุยกันว่า ถ้าด่านนี้ จะเป็นไง ลองเลยกันดีกว่า ก็เล่นไว้แก้เหงาอะเพราะว่า ทำงานไปก็เปิดให้มันเล่นไปได้ด้วย ว่าคอมมันจะตีเมืองเราไหมเราจะ สร้างใครอะไรเงี้ยบางครั้งเราไม่ต้องเล่นนะคอมที่เราสร้างแล้วมันคอยมาคอยป้องกันให้เราอะไรเงี้ย เหมือน เหมือน เหมือนในคอมเป็นเมืองเราอะไรเงี้ยโอเคไปด่านสุดท้ายละเป็นไงเนี่ย นี่เลย นี่เดี๋ยว เออเมืองนี้เดี๋ยว เดี๋ยวผม สร้างตัวละครกันเดี๋ยว สร้างไม่ได้ละตัวเต็ม โอเค นี่ก็เลยดีกว่า ลองลองดู ได้ ไป อัดอัดไปด้วยเลยเดี๋ยว ผมไม่ทำอะไรปล่อยให้บอทตีอะ ตัวผมเจ๋งกว่าแต่ผมว่าตาแรกแพ้นะ ใกล้ๆเนี่ย มันตีกันนัวเลย ตีกันกระจายเลย อย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าเข้าไปอย่าตาย <laughs> ไม่มีใครช่วยเลย เฮ้ยช่วยช่วยพ่อหน่อยลูก กำลังรถ เลือกกัน กอง skill ก็ไม่เอามา เข้าไปแค่ดูใกล้ๆพอ ตีกันนัวเลย <laughs> เนี่ยเวลามันเล่นก็ผมก็ทำงานเขียน เขียน ทรี ดี ไปด้วยก็ได้ให้มันเล่นไปด้วยอะไรเงี้ยอยากให้มันจอขนาดไหนก็ปรับไปได้ <laughs> จอเล็กขนาดไหนก็ปรับได้ ไม่อยู่ไง เราเลยชอบอย่างนี้ อ้าวเดี๋ยวตายใช่ครับ ก็ชอบเลยเพลงเนี้ย <laughs> เล่นมาตั้งแต่เด็กเพราะว่ามันต้องคิดอะไรมากอะ สร้างบอท สร้างฐานอะไร โอ้โหฉีดโมซะละ นี่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่ตัวเก่งๆนะผมเข้าไปไตหาแน่เลย นั่นนี่ฮะ ด่านสุดท้าย ตีกันนัวเลย ฝั่งเรามีร้อยเก้าสิบสองฝั่งนั้นมีร้อยเก้าสิบเจ็ดเอ้ยร้อยหกสิบเจ็ด น่าชนะนะแต่ตัวท้ายๆของมันไม่ค่อยเก่งอ่ะ ถ้า ตานี้แพ้ผมเอาอีกกองทัพหนึ่งอีกเมืองหนึ่งเข้าตีเลยเพราะว่าตัวมันน้อย <laughs> แพ้ได้ไม่ว่ากัน เหมือนการที่มันตัวน้อย เดี๋ยวค่อยเอาอีกเมืองหนึ่งเข้ามาตี วางแผน ไม่ทำอะไร <laughs> ไปเอาไอเทมช่วยเพื่อนนะบอกนะ น่าแพ้แน่เลยเวลาจะหมดเราก็ต้องตีให้ เวลา ก็แพ้แน่ ไม่เป็นไร ชนะไหมนี่ ยี่สิบเจ็ดแล้วไม่ชนะแล้วผมว่าแพ้ เล่นมายี่สิบกว่าปีสามสิบกว่าปีเริ่มสิบกว่าปีอะสิบปียี่สิบปี ไม่เคยมาถึงขนาดนี้ แพ้ เวลาหมด แพ้ อะไรเอาอีเมืองตีเข้าตีเลย ไอ้เมืองนี้ มึงเข้าตีแม่งเลย มึงเข้าตี เข้าตี ยังมีร้อยเมื่อกี้เราตีเหลือร้อยกว่าเนี่ย ไอ้เมืองนี้เขาตีเลย ผมไปอัดไว้ ไม่เคยได้ถึงขนาดนี้ อยู่ใกล้ๆดิ ไหวไหมเพื่อน เปลี่ยนอาวุธกัน อยู่อย่างนี้อยู่อย่างนี้ ตีกันนัวเลย ร้อยเดียวละร้อยเดียวละไหวไหมไหวไหม พวกจ๋าไหวไหม เก้าสิบเอ็ดละ เวลาเหลือสองนาทีสองนาที สองสามนาทีเอาพายุ ไม่อยู่ใกล้ๆ จะมีดาวตกเลย ไม่รู้สิ เดี๋ยวยังไม่ถึงไหมดาวตกก็ยังไม่มา ชอบอะเกมอะ ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยได้ คอยเฝ้าเมือง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบ เดี๋ยวไปดูงานฉีดโมนะ พระพิฆเนศเล่นสงกรานต์ แป๊บนึงเล่นเกม เดี๋ยวตาย แต่สุดท้ายแล้ว โดนโดนไฟฟ้า ไหวไหมนี่สี่สิบแล้วสี่สิบแล้ว หน้าพุ่งเข้าไปตีป้อมเลยนะแต่ตัวแดงโคตรเก่งดูดิเฝ้าป้อมเต็ม กล้าเข้าไปแม่งโคตรเก่งไอ้ตัวแดง ไอ้ตัวแดงโคตรตัวแดงเต็ม ยี่สิบเจ็ดตัว ไหวไหมตัวแดงเอาไฟฟ้าไป ไฟฟ้าไปช่วยเพื่อน ยี่สิบสอง ไหวไหมเนี่ย ห้าสิบสี่นาทีสู้ไหวปะวะ เวลาหมดก่อนแล้วมั้ง เวลาหมดแล้วมั้ง เสียงอยู่ ทันแน่เลยว่ะ ยี่สิบนาทีแม่งตัน เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน ตายก่อน เสียตัวใช่ไหม โอ้ยตัวแดงโคตรเก่งอ่ะ เอานี่ออฟนี้ไอ้ อืม ก็ นะนะหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อย เดี๋ยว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 มันโดนเดี๋ยวตี จะน็อกไหมวันนี้กู งานไม่ได้สนเลยเลย ชินโมแต่เราไม่ไปดูอีกไอ้โน้ต วันหนึ่งไงจะน็อกแล้วจะน็อกแล้วขอทีนึงนะวันหนึ่ง ไม่ได้เล่นเกมมาหลายเดือนแล้วเนี่ย มา ลุยเลยดีกว่า ป้อมสุดท้าย อีกที เอาสามสิบเก้าตัวแล้วเหรอ จากสองสองสามร้อย ยี่สิบกว่าตัวไม่ยังเอาชนะไม่ได้มันโคตรเก่งเลยนะ ตาสุดท้าย เล่นมาสิบกว่าปีเพิ่งเคยถึง ด่านสุดท้าย นั่นนะนั่นนะ อืมไม่กล้าเข้าไปเก่งจัด ตัวแดงนี่มันเก่งมากเลย อันนี้ตัวนี้ก็ มีตัววิเศษอีกผมเอาออกมาไม่ได้ไม่รู้ว่าเอาไง อันนี้คือตัวเก่งที่สุดของตอนนี้ละ แปดตัว สู้เขาลูกพ่อ ห้าตัว สิบตัวผมผมบุกป้อมเลย สิบตัวไม่กล้าไป เก้าแล้ว ลุยเพื่อน หน่อยเดียว หน่อยเดียวเพื่อน สี่ละลุยแม่งเลย Yes ด่านสุดท้าย นี่แหละฉากจบเนี่ย ฉากจบเป็นอย่างนี้เหรอวะ โอ้ยเป็นอย่างนี้เนี่ยฉากจบ สิบกว่าปียี่สิบปีเล่นมา โอ้ย อะไรกันนี่ คืออะไร คืออะไร พอจบแล้วก็เริ่มมาหนึ่งใหม่แล้วเนี่ย อ๋อ โอ้จบแล้วก็เริ่มมาใหม่ เหมือนเหมือนเกมทั่วไปพอจบแล้วน็อกแล้วก็กลับมาหนึ่งใหม่ มีอะไรมีด่านอะไรเปลี่ยน เหมือนเดิม อ๋อน็อกแล้วเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยเกมเนี้ย โอเคครับผมดูงานผมแล้ว ขอจบการ เนี่ย ขอจบการอะไรรีวิวเกมแล้วกันเกมเนี้ย เกมอะไร ไปดูงานผมกัน โอเคครับ หนุมานเล่นสงกรานต์มาแล้ว อันนี้คือคะเนตเนี่ย ขีดโมใหม่ support แม่งหลุดด้านหลังเลย ด้านหลังมันจะดีโอ้โหแต่ด้านหน้าสวยเลย โอเคครับผมหยุดแล้ว พิฆเนศเล่นสงกรานต์เนี่ยอันนี้คู่กัน มาเปิดแฟลชกัน ชอบไหมพิฆเนศเล่นสงกรานต์ <laughs> เดี๋ยวมาสงกรานต์นะครับ อันนี้สี่เซน สี่เซนอันนี้องค์นารายณ์สี่เซนอันนี้ห้าประมาณห้าเซนอีกหนึ่งมิลห้าเซน โอเคครับ <laughs> ดูนิ้วก้อยผม โอเคสวยพิฆเนศกับหนุมานเล่นสงกรานต์ไง ครับหยุดแล้วครับ